ปาด อู้ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่องโจ้คำโป่ม Channel อีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดพล่าเนื้อสู่เบิ่งครับผมเฮ็ดสู่กินครับผมมาเด้อมาพี่น้องกะสิมีวัตถุดิบกะบ่มีหยังหลายครับผมกะสิมีพริกป่นข้าวคั่วผงชูรสบักนาว แล้วก็หอมซอยเนาะครับชุดหอมซอยแล้วก็บักแตงเนาะครับผมแล้วก็บักพริกซอยเอาตอนนี้ท่านได้ล้วนเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวล้วนเนี่ยสู่เบิ่งพี่น้องนำมาครับผมครับผมพี่น้องตอนนี้น้ำกำลังเดือดบุบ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 เลยครับผมเสียวเนื้อลงมาล้วนครับผมสิบอกวิธีการล้วนน้ำเนาะครับเนาะเนี่ยครับผม เนื้อลงไปแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับผม อย่าล้วนให้มันสุกหลายครับพี่น้อง เบิ่งเอาเลยพี่น้อง นี่แหละครับ นี่ครับผม นี่แหละฮะ กันเป็นเนื้ออย่าล้วนมันสุกหลายเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันสิหยาบเอาสักน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสุกแล้วถ้ามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับผม เอาละครับพี่น้องเนี่ยเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะไปลวดมาว่างั้น สูตรโจคำโป่มต้องเนื้อตอนใหญ่ๆนะพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับผม ครับผมพี่น้องอันดับแรกก็นี่แหละครับพระเอกของเฮาเอาลงก่อนเลยเฮ็ดบ่ยากครับผมเฮ็ดคล้ายๆกันกับก้อยแหละครับผมอู้ยบ่ได้พี่น้อง โอ้ เบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้บังอยู่หน่อยครับผม มืดตึ๊ดตื้อเลยเอาทางไม้ก็ได้ครับ นั่นแหละครับผม นี่ครับพี่น้องเนี่ย บาดนี่บักนาวครับผมผู้ใดมักสมก็ใส่หลายๆเลยพี่น้องแต่สูตรโจคำโป่มเนี่ยสิใส่ประมาณหน่วยหนึ่งครับผม ปาดเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พูดนะ สมหลายพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิลำบาก <laughs> บาดนี้ชุดข้าวคั่วหัวหอมได้ตวงไว้แล้วเนาะครับผมเนาะนี่ครับผม เดี๋ยวเทลงเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ กันเหลืออยู่ซ้ำนี่ก็สิไปละลาย ใส่น้ำที่ล้วนมันว่างหันนะครับเอามาสดรองคอ นี่ครับผม บาดนี้ก็สิข้นบาดนี้ครับพี่น้อง หอมบักนาวหอมข้าวคั่ว นี่ครับพี่น้อง มันเข้ากัน ตวงไว้แล้วก็สิเดียวเลยครับผม เบิ่งครับผมซิมเบิ่งก่อนครับผม ห่วย เทีเดียวเลยตัวนี้เอาครับบัดนี้ครับ ชุด ที่เตรียมไว้ครับผมหมักแตงครับผมหมักแตงฝานไว้เนาะ แล้วก็หัวหอมครับผม หอมเฮ้ย แล้วก็หอมแดงซอยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับผมนี่ครับผม เอา บัดนี้ คนครับพี่น้อง สูตรโจ้คำโป่มนี่ต้องตอนใหญ่ๆนะพี่น้องเด้อ กินให้มันบาดคอดังเอียกโลด อู้ลืมบอกครับพี่น้องเป็นหยังคือบ่ใส่น้ำปลาสูตรโจ้คำโป่มเนี่ย สิบ่เน้นน้ำปลาครับผม ว่าหั่นเกียร์ผสมอยู่ใน ผงชูรสเนาะครับเนาะได้เทร่วมลงกันไปแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดตัวอีกเนาะครับเอาครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องพ้อกับช่องโจ้คำโป่ม Channel อีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้พล่าเนื้อเนาะครับผมสูตรโจ้คำโป่มนี่แหละกับชุดน้ำต้มแล้วครับผมน้ำล้วนเนื้อแล้วก็มาปรุงสดรองคอครับผมให้บาดคอจักหน่อย กับข้าวอีกกล้องนึงครับพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องกล้องข้าวสิวางไว้ทางใต้เด้อครับเด้ออุ้ย เบิ่งเอาครับพี่น้อง เดี๋ยว คำแรกสดแห้งๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันแล้วกันครับผม อ๋อ อู้บาดคอดีขนาดพี่น้อง ผักก็จะมีบักแตงเนาะครับเนาะ บักแตงกับหอม ดู นี่ครับผม สูตรโจ้คำโป่มต้องตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้อง ปาด มาครับพี่น้องมา เนี่ยครับผม ให้ขึ้นดังเอียกเลย เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยบาดก็ดีขนาดครับ ตอนใหญ่ๆ โอ้ เสียงรถก็สิส่วนซานส่วนซานคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างทางเนาะครับผม โอ้บัดก็ดีขนาดพี่น้อง ได้การครับผมเอาไปเฮ็ดกินกันได้เด้อ นี่ครับผม สูตรโจ้คำโป่ม โอ้ อันนี้ก็ติงพ่อนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้ท่านตาย นี่ครับผม ว้าว มีหอดเสียงนกเอี้ยงพี่น้อง ตายตายตาย อู้ เดี๋ยวครับพี่น้อง ปาด โอ้บาดคอดีขนาดแล้วพี่น้อง เนี่ยครับผม ปาด มีแฟนคลับถามมาว่า กินหมากส้มสู่เบิ่งแหน่ กินผลไม้แปลกๆสู่เบิ่งแหน่ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาบักเหมามาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ กินส้มครับผม <laughs> แต่กินหลายบ่ได้ครับ ครับผม ได้การ ได้การอีหลีพี่น้อง ปาด บาดคอดีขนาดพี่น้องเอ้ย นะครับผม คำใหญ่ๆไปเลย ปาด พี่น้องเอ้ย ปาด ได้การพี่น้อง นะครับผม ถามว่าเฮ็ดหลายๆกินบ่เบิดเอาไปไส เอาไว้ถ้ากินคาบรุ่นครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ได้การครับผม เนี่ยครับ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องแซ่บอุ้ย เนี่ยครับผม ตุ่มมันเข้าไปคำใหญ่ๆอื่นเอียกมันบาดคอไปเลย สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย แนวกินที่แซ่บที่สุดก็แนวกินที่กวางเฮ็ดกินเองแหละครับผม <laughs> โอ้ ว้า เนี่ยครับผม น้ำต้มก็ธรรมดาพี่น้องบ่ต้องห่วงเลย <laughs> ยังชวนยังแซ่บยังชวนยังมัน <laughs> เอาละเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อิ่มแล้วเนาะครับผมพาเนี่ยสูตรโจคำปมเดี๋ยวมีหยังสิมาเฮ็ดสู่เบิ่งใหม่เนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ก็แล้วกันเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ